ไม่เป็นเฮ็ดของขาย
หนูกายใช่ไหม
แล้วสูเฮ็ดของขายเป็นขายของว่าสิขายของละเป็นเพิ่นบ่มีอุปกรณ์ให้มึงอะ
ยังเป็น
ทีนี้คือตามโครงการเนี่ยนะครับเขาห้ามซื้อไอ้ครุภัณฑ์ ครุภัณฑ์ก็คือสิ่งที่มันคงทนถาวรเนี่ยอย่าง เครื่องปั่นน้ำผลไม้นี่ก็ไม่ได้
ไปสิบ่ขายของ
นะครับเครื่องอบขนมอะไรก็ไม่ได้นะครับก็เลยเอาทำยังไงดีเนาะ จะให้เลี้ยงไก่ไข่ก็นายอำเภอก็ไม่อนุมัติอีก
แม่
นะครับก็ปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอาอะไรดีอ่ะ คุยไปขึ้นมาเอาไม้กวาดดอกหญ้าไหมเผื่อจะได้มา ทำ สร้างรายได้ให้กับ ในหมู่บ้านนะพวกไม้กวาดดอกหญ้าก็ได้ใช้ทุกวัน นะครับ ก็สรุปว่าก็เลยได้มา ว่าเป็น ไม้กวาดดอกหญ้านะครับ
นี่เลยตัวนึงไหม
ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่4คนเนาะเสถียรท้องถิ่น
เพราะนั้นเห็นแล้ว ถ้าให้เปิดมีดอกไม้กวาดมือ
ยังคนอยู่ใส่ละใส่
เออ เดี๋ยววันเมือง
เสถียรที่คนไหน
นี่ลูกชาย
มันเตะ
ลูกชายแทน
ผู้ช่วยใช่ไหม
ผู้ช่วยแทน
อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายคนนึงเนาะ แล้วก็ หนูกายอ่ะหนูกาย
กายคุณแทนลูกสาว
หนูกาย
เอามาแทน
ที่ทำน้ำปั่นอะไรเนี่ยเนาะ
จ้า
แล้วก็ไพรัต
รัฐ
สุขสนิทมาไหม
เป็นนาๆด้วยจังสิซื้อให้
ลงมา
เพิ่นไปน้ำใส่บุ
ไม่ได้มาสิครับ แล้วก็นางสถิต
ตัวแทนนี่ล่ะมาแทน
สถิตมาปะ
สถิตก็บ่เห็นมา
สถิตกับว่านี้นะ
สถิตไปหยังวะอยู่บ้านนั่นล่ะ
แล้วไปอยู่ติ
มาไหม
บ่ทันได้มา
โอเค
คือกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ลงว่าจะทำดอกหญ้านี่เนาะ
สถิต ที่เฮ็ดสิ
จ้าเพิ่นทันได้มา
เพราะฉะนั้นก็ฝากผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเขา
อันนี้กินแล้วเละต้นนี้สิออก
พอส่งเสริมไปแล้วเนี่ยคือเขาจะต้องมีรายได้
เละออก
เพิ่ม
ตายมันจะ
โดยเฉพาะเนี่ย
ไอ้คนเฮ็ดจังซั่นบ่บอกเจ้าของเฮ็ดโอ้หลายแต่
สี่คนเนี่ยนะครับ เขาก็จะต้องมีการมาสอบถามรายได้ว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่ามัน
ได้ขายไหม
เขาแข็งมาสิ
นะครับ แต่ทีนี้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเขาให้มาครัวเรือนละ 4,000 นะครับมันก็เยอะอยู่ใช่ไหมเยอะไหมครับ
เยอะทำโอ้เบิดได้หลายเนี่ย
ทั้ง เข็ม ทั้งด้ามทั้งเชือกทั้งดอกหญ้า
กำไรเป็นหมื่นพุ่นน่ะ
มีสี่กับว่ากี่
นะครับทีนี้ก็ดูแล้วมันเยอะนะครับก็เลยบอกผู้ใหญ่บอกว่าเอ้าถ้างั้นผู้ใหญ่ก็
หักด้วยจิ
หาพี่น้องที่สนใจในหมู่บ้านเราอ่ะ เอามาช่วยกันทำดีกว่าแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ตั้งเป็นกลุ่มโดยที่เอา4คนเนี่ย เข้ามาเป็นผู้
สอนต่อเลย
แมวแมวยายแมว
ไม่ตายแล้ว นี่
เดี๋ยวแม่
คืออยู่ใน
มันหมาตัวนั้นคุ้มได้เลยว่ามันหมาหรอกเนาะกัด
กิจกรรมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย นะครับ
ตัวสร้างมันตรง
พอหลังจากเราทำกันแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะได้ จัดตั้งกลุ่ม เอาไว้ขายนี่แหละนะครับพอขายเงินเข้ามาก็มาแบ่งกัน ดีไหมครับอย่างนั้น
ที่
เอาเห็นไปเป็นหนูเอา
ฟังไว้ด้วยนะดูทำไว้ฟังด้วยนะ
ฟังอยู่
หูฟังมือทำตาดู
นะครับเผื่อเวล เขามาถามโครงการนี้มาจากไหนเนี่ยใครให้มารู้ไหมครับใครให้มา ที่ไหนใครเอามาให้
ถามเพิ่นนะ
เว้น
บอกเพิ่น
นั่นจักแหละมันต้องเอามาเฮ็ด
บ่ทันรู้จัก
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เอามาสนับสนุน กิจกรรม สร้างพัฒนาอาชีพให้กับครัวเรือนผู้มีรายได้น้อย เนาะ เผื่อเขาออกมาตามว่าเป็นยังไงเอามาให้แล้วเป็นยังไงก็จะมีอยู่หลายครัวเรือนที่ว่าได้ไก่ พันธุ์พื้นเมือง ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งครัวเรือนนะครับไก่พันธุ์พื้นเมืองก็ จะเอามาให้อยู่ตอนนี้หาไก่ยาก บ้านเรามีไก่ขายไหม
ยังพี่เบอร์มันลายเป็นร้อย
เป็นมาขายเนาะ
ที่
มาขายเนี่ย
มาขาย
ขายมีแต่ไก่ชน
ไก่ชนเลย
โอ้พอยเบิร์ดเด้เบอร์พอยเบิร์ดเตี้ยนี่ติ
พ่อใหญ่บุญพ่อใหญ่บุญ
ไว้บน
โอ้พอยบุญ โอ้
บุญกับเตี้ยกัน
ได้ไปถาม
ขายด้วย
300-400 ตัวหมดแล้ว
โอ้
แพงแม่
พี่วอนรู้จักดีใช่ไหม
ครับจากในบ้านเราเนี่ยน่ะ
เป็นหนังสือไก่ตีทีนี้ได้ไหมที่เนี่ยขายไก่ตีเนี่ย
โอ้บ่ไก่น้อย
ไก่น้อยไก่น้อย
ไก่น้อยเดี๋ยวมาเลี้ยง
ขายกินเนี่ย
มาเลี้ยง
มาเลี้ยงไก่น้อย
เอามาขาย ซื้อมานี่แหละเอามาขยายพันธุ์ให้ กับ มันเหลือใครนะของบ้านเรา
ในเด็ดในเด็ด
ในเด็ดเนี่ย
ในเด็ด
ในเด็ดสายสันใช่ไหม
ครับ
วัวเรือนนึง ก็เดี๋ยวค่อยว่า
ไก่มาหาบ้านมันเด็กไก่ตี
นะครับทีนี้ก็เลยอยากจะฝากทุกท่านเนาะว่า พอเราทำเนี่ยดอกหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวให้ทำเป็นกลุ่ม แล้วก็ ช่วยกัน ขายช่วยกันซื้อ นะครับ
พุทธซื้อหลายโยพุทธซื้อ
แต่คุณตาทำนี่ดิ
นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเนาะก็
ทำแบบนี้ทำเวลา
มี
ขนาดแม่บ้านผมยังว่าเดี๋ยวถ้าไปซื้อน้ำเพิ่นร้อยยัง
ไม่ว่าแล้ว
ผมว่า
มือมาหัด
วันนี้เราก็ได้วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเลยแหละนะครับมาจาก ทางไกล นะครับมาจากบ้านกลาง รู้จักกันไหมครับ รู้จัก
เย็นขึ้นแนะนำตัวหน่อยจากหน่อย
รู้จักไหมครับ
รู้จักว่า
รู้จักแล้วว่าถ้าพี่น้องบ้านการนี่สิ
เนี่ย
โลครับ
ชื่ออะไรนะผมรู้แต่มึงผมก็เรียกยะมึงยะมึงนะ จันเพนนะ
จันเพ็ญโอ้ซื้อมอนต้น
อ่ะ
จันเพนกับ ยายดวงอ่ะยายดวงชื่ออะไรนะ
ดวงจันดีเขาบอกว่าแม่ดวงบอกว่าแม่ดวง
นะครับ อันนี้ก็คือ
ร้านบาทสัญญา
ได้รับ ของสัมมาชีพนะครับ ปีก่อนนู่นแหละนะครับ ก็ทำก่อนดอกหญ้าตอนนี้มันบ้านการก็ ขายหมดแล้ว
ผมแม่นะมื้อนี้เอาของไปส่งเราได้สะดวกว่าเสีย
ทีนี้วันนี้เนี่ยก็จะมีพี่ถาวรอีกคนนึงเนาะพี่ถาวรห้าวประมงเนี่ย
ครับผม
รู้จักกันไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ช่วงนี้เนี่ย ก็แต่งตั้งพี่ถาวรนี่แหละให้อยู่ประจำสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะให้พี่ถาวรนี่แหละคือมาช่วยงานผมเนาะก็เดี๋ยวมาติดตาม
ติดตามงาน
นะครับ มาติดตามไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่ ทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวหาพี่ในบ้านเราก็เห็น
พี่ใหญ่พยาบาลยกมือขึ้น
ว่าน
โอ้เมื่อวานเนี่ย
ก็ไปงานศพ
วันนี้ค่าอาหารไม่มีนะครับ เพราะว่าวัสดุเขาให้ซื้อให้เราคนละ4,000หมดแล้ว
บกหุ้งหลายดอก
นะครับ
ตามสมเรียงกัน
วันนี้เราจะต้องช่วยกันช่วยตัวเองกันนะครับ ส่วนค่าวิทยากรเนี่ย ผมก็จะควักส่วนตัวให้นี่แหละ
โอ้
ก็จะแบ่งให้สักสองคนละ200พอไหมเนี่ย
นั่นกันนี่ก็
นะครับ
บทนี้ก็อาศัย
ส่วนน้ำดื่มน้ำอะไรก็เดี๋ยวเราก็ช่วยกันหา
ผู้ใหญ่เป็นเจ้าภาพบ้านเราเป็นเจ้าภาพช่วยกัน
ตะปูยางก็
เป็นอย่าง
จะเอาเงินให้แหละแต่พอดีผู้ช่วยก็ไปเอา
แสดงว่า
เอาอะไรมา
ถือแต่อุปกรณ์มา
อ่า
ส่วนอื่นๆเอามาเสริมช่วยกัน
เอานะครับ ผมก็จะคุยรายละเอียดอยู่ตรงนี้แหละนะครับมีอยากจะถามตรงไหนไหม ไม่ถามแล้วเนาะ
เอาผู้ใดที่ถามยังก็สงสัยยังก็ถามเด้อ
เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ